รองพื้นก็เนี่ยจ้ะมีเบอร์หนึ่ง แล้วก็เบอร์สอง ก็คือเป็นรองพื้น กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ตรงสันจมูกแล้วก็ขึ้นมา ตรงตรงหน้าผากตรงนี้เราต้องการให้สว่างนะคะก็ใช้เบอร์หนึ่ง นะใต้ตานะคะใช้แทน primer ก็ได้ ส่วนเบอร์สองนะคะ เบอร์สองก็จะทำให้ตรงแถวโหนกตรงนี้เพื่อทำให้มัน บางทีปกปิดพวก ฝ้ากระต่างๆนะคะแล้วก็เฉดตรงนั้น มาตรงแถวแก้มตรงนั้นเพราะเราต้องการให้ต้องการให้มันสว่างออก นะก็เบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สอง
ช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก็และชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง